<chuckles> โอเคครับ อีกสักสองท่านนะครับ เดี๋ยวก็เข้าไปเลยเพื่อน อืม สองท่าน สวัสดีครับ ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องรักครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ย
โอ้มีเป็นสมามีน้องน้องน้องเฟิร์สเหรอครับ
ใช่เป็นมัมหมี่น้องเฟิร์สแล้วก็มัมหมี่พี่เข้าตังด้วย แล้วก็เป็นมัมหมี่จุงด้วยนะ
อ๋อ มันมีพี่เข้าตังเหรอครับ
ใช่ <laughs> ใช่ค่ะ
อ๋อแต่ไม่ไม่พี่เฟิร์สใช่ไหมเป็นแบบพี่เข้าตังใช่ไหม
ใช่ไม่ไม่พี่เฟิร์สเป็นพี่เข้าตังกับน้องเฟิร์สแล้วก็มัมหมี่น้องจุง
อืม ถูกต้องครับถูกต้อง
<laughs>
เนาะ อืมใครๆก็เป็นเหมียวเฟิร์สเนาะ
อุ๊ยเราจุงเป็นเฟิร์สเหมียวหรือเปล่า
ผมเป็นเหมียวเฟิร์ส
อุ๊ย ก็เหมือนกัน
เฮ้ยพี่เฟิร์สเขาแบบมุงมิงอะ
ใช่ โอ้ยแบบเหนือตื่นเต้น <laughs> ขอโทษค่ะ
อะ พี่ พี่น้องรักงับมีคำถามอะไรไหมครับวันนี้
อ่าไม่มีคำถามไม่ได้เตรียมใจมาเลยว่าจะได้คุย <laughs> โน
อะจริงปะเนี่ย
ใช่คือนั่งล้างจานอยู่
อืม นั่งล้างจานอยู่เฮ้ยคล้ายๆผมผมก็นั่งอยู่ที่ครัวนะครับ
อ๋อ เดี๋ยวให้อีกพี่อีกคนหนึ่งถามก่อนก็ได้ค่ะ
อ่าได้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  ได้ครับคุณ ผู้หญิงของซาลาเปาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไหนดูสิ สวัสดีครับ
อันนี้ขอ
วันนี้
ค่ะ
วันนี้ได้ไปหาน้องดังไหมครับ
โอ๊ย วันนี้ไม่ได้ไปหาค่ะ อยู่บ้านค่ะ อยู่ต่างจังหวัดค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
โอเคค่ะ
ผมเข้าไปส่องอยู่ครับ
ว้าย ได้แล้ว แต่ว่าขอบคุณที่รีรูปที่วาดนะครับ
ตายละมีคำถามเนาะ อะไรนะครับ
ขอบคุณที่รีรูปที่วาดครับ
อะไรนะ
ที่น้องรีรูปที่พี่วาดฟาเดลกับสไตล์
ผมรีตอนไหนผมจำไม่ได้เหมือนกันน่าจะน่าจะนานน่าจะนานมากแล้วใช่ไหมครับอย่าถือสาเลยครับผมเมื่อวานผมกินอะไรผมจำไม่ได้เลยครับ
<laughs> <chuckles> ไม่เป็นไรแต่ว่าขอบคุณมากครับโอเคเอาคำถาม
ไม่มีคำถามใช่ไหม
โอเคคำถามก็คือ
สักถาม
รู้สึกยังไงบ้างได้ไปเล่นแบบ
สักคำถาม
short film กับพี่โดนัท
short film
ใช่ MV
short film กับพี่ใช่ไหมครับก็เป็นเพลงไม่ใช่ที่รักใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
เพลงเพลงเพราะมากเลยอะไม่ใช่อะไรจริงแบบเป็นเพลงแบบถ้าถ้าเพลงนี้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะมันเป็นมันดูเป็นเพลงอมตะได้อะสำหรับผมนะมันเคมันมีความแบบมันมีความแบบเจ็บจนพอเกินที่ใจมันจะทนไหวมันมีความแบบพูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจอะไรอย่างเงี้ยผมว่านะ
คือมันฟังได้เรื่อยๆฟังไงก็ไม่เก่าอย่างนี้ไหม
ใช่ๆผมว่ามันมีความเป็นแบบนั้นน่ะมันร้องไงนะเป็นได้เพียงแค่คนที่เธอไม่ได้รักไหนลองฟังลองฟังดูสิอยากลองหาเนื้อแป๊บหนึ่งน่าจะหาเนื้อยากอยู่เพราะว่าเพลงเพิ่งปล่อยไหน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 นี่นี่นี่สามสองหนึ่งเป็นได้เพียงแค่คนที่เธอไม่ได้รัก คนที่ไม่สำคัญเท่าไรกับเธอนัก ทำได้เพียงแค่รอ ทำให้เธอเท่าไรอืมทำให้เธอเท่าไรก็ไร้ค่า ต่อให้ฉันนั้นรักเธอมากมายสักเพียงไหน คนที่มันไม่ใช่ทำให้ตายก็คือไม่ใช่ ต้องยอมรับว่าไม่ใช่อะว่าไม่ว่าอะไรวะต้องยอมรับว่าไม่ใช่ที่รัก <laughs> ร้องไงวะเนี่ยอะเอาเป็นว่าวันนั้นก็รู้สึก enjoy ดีครับผมคือจริงๆแล้วตอนแรกผมไม่ได้ไม่รู้จักพี่พี่โดนัทมาก่อนครับ
น้องจุงไม่ทันละครพี่โดนัทเหรอคะ
ไม่เคย ไม่คือน่าจะทันครับแต่ผมอาจจะไม่ได้ดูอะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะไม่ได้รู้ว่าพี่โดนัทเป็นใครอะไรเงี้ยพอไปพอแบบบอกแม่ว่าแบบเดี๋ยวจะได้แบบถ่าย MV กับพี่โดนัทนะอะไรเงี้ยก็ ก็ก็แม่ก็กรี๊ดขึ้นมาเลยแบบเฮ้ยจริงเปล่าเนี่ยอะไรเงี้ยเออไปทำดีๆนะลูกอะไรเงี้ยทำดีๆนะลูกแบบตั้งใจนะตั้งใจนะอะไรอย่างงี้เพราะว่าเขาบอกว่าพี่โดนัทแบบเรื่องการแสดงอะดีมากเป็นแบบสุดๆเลยเบอร์ต้นๆของประเทศเลยอะไรเงี้ย
จริงครับพี่ชอบการแสดงพี่โดนัทมาก
ใช่ โอ้ผมพอผมไม่ไปแสดงกับพี่โดนัทก็รู้สึกว่ารู้สึก รู้สึกดีเหมือนกันครับรู้สึก รู้สึกได้แบบมีคน เป็นคนรับส่งดีอะไรอย่างเงี้ยครับผม แบบรู้สึกรู้สึก enjoy กับการรับส่งอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายผมเล่นกับพี่โดนัทมันก็มันก็ถือว่าเป็น MV แบบเขาเรียกว่าสั้นๆเหมือนถ่ายหนัง10นาทีอะไรเงี้ย ก็ซีนอาจจะไม่ได้ยาวมากที่ได้เล่นหรือว่าอาจจะไม่ได้มี dialogue ที่แบบ ที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่ที่เป็นบทอะพูดพูดต่อๆกันอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยความที่มันเป็น MV อะไรเงี้ย แต่ก็ แต่ก็สนุกดีครับอะไรใหม่ๆดี
แต่ว่า น้องจุงเศร้าอีกแล้วอะ
หือ
เป็น green flag อีกแล้วไหมคนนี้
คือเขาเขาเรียกว่าอะไรอะคนชอบให้ผมร้องไห้มั้งครับผมไม่แน่ใจเหมือนกัน คน แล้วผม ไม่รู้เหมือนกันนะผมชอบผมชอบติดเศร้าด้วยอะชีวิตไม่รู้ผมรู้สึกวัยรุ่น Gen เรามันติดเศร้าไงไม่รู้นะ
ไม่สิเราต้องติดเรา
คือติดเศร้าอะ คือ คือติดเศร้าอะมันไม่ใช่ negative นะ แต่แบบมันติดเศร้าด้วยอะไรไม่รู้แต่มันมันเหมือนทำให้เราใช้ชีวิตช้าลงอะไรเงี้ยนึกออกไหมแบบ ค่อยๆแบบค่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย สุดสุดท้ายแบบค่อยคำว่าค่อยๆเรื่อยๆมันก็เป็นคำแบบ มันเป็นคำช้าๆอะนึกออกเปล่า แต่เราไม่ได้เศร้านะแต่แค่เราติดเศร้า
คือมันค่อยๆไปแบบว่า
แบบ คือไม่ได้คือมันไม่ได้มีอะมันมันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นแต่แบบมันมัน มันเศร้าเอง
<chuckles>
คือผมไม่ได้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่ายังไงนะแต่แบบหมายถึงแบบ แต่มันไม่ได้มีอะไรที่ทำให้เราเสียใจนะแต่มันเราเศร้าเอง เงี้ย มีคนเป็นเหมือนผมไหมหรือไม่มี
คือเราแค่ช้าลงหรือเปล่าหรือว่า
อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่รู้ว่าผมแล้วแต่แล้วแต่ช่วงเลยมั้งบางช่วงก็ดีดๆบางช่วงก็ช้าๆบางช่วงก็เร็วๆ บางช่วงก็อยากจะสปีดโบตอะไรเงี้ยครับ หมายถึงแบบเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องการทำงานด้วยอะไรด้วย แต่ช่วงหลังๆนี่ผมช้าลงมากเลยนะครับแบบค่อยๆ มีอะไรค่อยๆคิดมีอะไรค่อยๆทำ ไม่อยากรีบมาก
อืมแล้วแบบไหนรู้สึก happy กว่ากัน
อืมแบบไหนชีวิตชีวิต happy กว่ากัน ผมชอบไปเร็วๆมากกว่าครับ ผมสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าถ้าถ้าสมมติคนเราชีวิตมันต้อง เดินช้า เดินช้าทำไมถ้าเดินเร็วได้เนี่ยพูดอย่างงี้ดีกว่า
นี่ นี่
ถึง แบบ เข้าใจไหมแบบถึง ถ้าถึงเร็วได้ทำไมเราจะไม่ถึงเร็วอะอะไรเงี้ยใช่ไหมนึกออกเปล่า แต่บางครั้งแบบการเดินช้ามันก็แน่นอนกว่า
เข้าใจ
แต่ก็ไม่เสมอไป บางครั้งเราช้าเราอาจจะพลาดโอกาสบางอย่างก็ได้
อืม
ใช่ไหม จริงมันมองได้หลายแง่มากเลยครับมีหลายแง่ที่ต้องมองแต่ก็ตอนนี้ผมขี้เกียจมองแล้ว <chuckles>
<laughs>
โอ้โฮหลังๆนี่ผมไม่ค่อยอยากจะรับรู้อะไรทั้งนั้นเลยครับ
อืม ช้าได้เร็วได้ แต่ว่าระวังในทุก ๆ ก้าวดีกว่าเนาะ
ใช่ๆๆ
ถูก
ไปดีๆอย่างมั่นคงดีกว่า
เออ ไปดี ๆ ช้าก็ได้ เหยียบคันเร่งบ้าง ผ่อนบ้าง แต่ว่า
ใช่
ดูซ้ายดูขวา ดูหน้าดูหลังดี ๆ
ใช่เช็กล้อด้วยอะไรด้วยต่างๆเนาะ
อืมถูกต้อง
แต่ผมชอบมากเลยนะเขา <tsk> เนี่ยพูดถึงเช็กล้อที่ผมแบบไปเห็นอ่านคำหนึ่งมาเขาบอกว่า วิธีการเลี่ยงหลีกเลี่ยงการยางระเบิดบนทางด่วน มีหนึ่งข้อนะครับก็คือ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรอะเหยียบเบรกค่อยๆเหยียบเบรกช้าๆอย่าเหยียบเบรกเลยค่อยๆจนกว่ารถจะหยุดใช่ไหม กับอันที่สองตรวจล้อทุกครั้งก่อนขึ้นทางด่วน
<chuckles> ค่ะ อาจจะ ไม่ หมายถึงก่อนออกจากบ้าน เช็กสภาพรถดี ๆ อย่างงี้หรือเปล่า?
ใช่ๆๆๆโอ้โฮเขาน่าจะหมายความว่าแบบนั้นแหละ
คงไม่ คงไม่ได้จอดรถก่อนขึ้นทางด่วนเพื่อเช็กล้อ ถูกต้อง ถูกต้องไหม?
ใช่ๆก็คงแบบอารมณ์แบบลงไปดูก่อนสิเดี๋ยวมันดูมีท่าจะระเบิดไหมนะ
<chuckles> <chuckles>
ซึ่งล้อที่มันมีท่าจะระเบิดมันก็ดูไม่ออกอยู่ดี หรือมันดูออกหรือว่าเราไม่รู้เหมือนกัน
เราอาจจะไม่รู้ แต่ว่า ขับขี่ปลอดภัยดีกว่าเนาะ
ใช่ๆๆผมว่างั้น เฮ้ยเราก็ไปเรื่อยเหมือนกันนะผมเอง
อุ๊ย
ผมก็ไปเรื่อย
<chuckles> โอเค ให้คุณน้องรักงับ ถามบ้างดีกว่า
อืม
โอเคครับ
น้องน้องรักครับ
ก็ น้องรักงับ <laughs> โอเค
โอเคครับ โอเคครับ
น้องอยากถามพี่จุงว่า
ครับผม
อ่า ถ้าในอนาคตเนี่ย เลือกได้คิดว่าอยากเล่นบทแบบไหนบทบาท
อือฮึ
ในการเล่นละครซีรีส์อะไรเงี้ยเป็นพระเอกตัวร้ายพระรอง red flag green flag อะไรเงี้ยคิดว่าพี่จุงน่าจะอยากเล่นแนวไหน มากที่สุด
ของผมใช่ไหมครับ
อืม
ผมอยากเล่น รีเมคสักเรื่องครับ
อืม
ใช่ รีเมคสักเรื่องหนึ่ง
ไหน
ที่มัน เป็นเรื่องที่มันมีบรรทัดฐานไปแล้วว่าต้องแสดงดีแค่ไหนอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ไหมครับ แบบ
อืม
แบบนึกว่าอย่างเช่นแบบ สมมติว่าเรื่องหนึ่ง เพราะว่าสมมติว่าทำรีเมคใช่ป่ะสมมติว่า รีเมคก่อนหน้านี้เขาทำมาดีมากอะไรเงี้ย ว่าแบบการแสดงต้องอย่างนี้เลยนะอย่างนี้นี่แหละอะไรเงี้ย
อ๋อ challenge ตัวเอง
แล้ว ใช่อยาก challenge ตัวเองนิดนึงใช่เพราะว่า รู้สึกว่า ทุกวันนี้ยังเรายังไม่ได้ challenge ตัวเองขนาดนั้นเท่าไหร่ แบบมันยังเป็นบท ถึงแม้ว่ามันจะมีความไม่ใสแต่มันก็ไม่ได้แบบออกนอกโลกขนาดนั้นอะสำหรับผมนะ
อืม
คือมันก็คงยากขึ้นกว่าผลงานอื่นๆที่เคยรับมาแต่อย่างเงี้ยแต่แบบก็ยัง มันยังไม่มีจุดอันไหนที่เราสามารถบอกตัวเองได้เลยว่าเราเก่งนึกออกไหมแบบเอ้ยเออเราก็เก่งในระดับหนึ่งแล้วนี่นาอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมครับ
อ๋อ
ใช่ไหมผมว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้ามีได้ทำรีเมคหรือว่าเราได้ไปเป็นตัวละครสักตัวหนึ่งที่มันมีบรรทัดฐานมาแล้วว่าต้องเป็นคนแบบเนี้ย เราเราจะได้ไม่มีเราจะได้มีกรอบที่ชัดเจนแบบมากๆที่แบบเราไม่สามารถออกนอกกรอบได้
อืมเหมือนเป็น feel แบบ challenge ตัวเองเอาชนะความกลัวของตัวเองอะไรอย่างนี้ไหม
นึกออกปะนึกออกปะ นึกออกปะนึกออกปะ ใช่ ใช่ใช่ผมว่า
อืม
ผมว่ามันน่าจะ challenge มากๆเพราะว่า อย่างเช่น Fadel บางบางอย่างเช่น Fadel ผมเล่นใช่ไหมครับ เล่นเล่นบางซีนผมก็ยังรู้สึกว่า เฮ้ยซีนนี้มันก็ยังมีความเป็นผมอยู่ในนิดนิดหน่อยๆนะ ซึ่งผมไม่อยากให้เป็นแบบนั้นอะผมรู้สึกว่า ถึงแม้ว่าคนดูยังจะดูไม่ออกแต่เราพอเราเล่นเองเรารู้เองไงว่าแบบ ซีนเนี้ยเราหลุดนิดนึงนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เข้าใจไหมครับแต่คนดูดูไม่ออกหรอก <laughs> คนดูก็ดูว่า
แต่ว่าเราดูออก
เอ้ย
ใช่ไหม
ผมกับผมกับฟาเดลก็แทบจะไม่เหมือนกันเลยอย่างเงี้ยใช่ไหม บางครั้งก็คนดูคนคนดูดูไม่ออกแต่เราดูออกไงเพราะเราเป็นเราเล่นเอง
อืม
แล้วการเป็นตัวละครในแต่ละครั้งเราก็ไม่ได้เป็น เราก็ไม่ได้เป็นตัวละคร100%อยู่แล้วอะ อย่างมากเราก็เป็นได้แค่70 50แบบ70ถึงแบบ80%อะ
อืมอืม
นึกออกไหม
เข้าใจเข้าใจ
คือแบบถ้าพูดถึงเชิงในเชิงวิทยาศาสตร์อะก็คือ เราสามารถเป็นตัวละครได้100%อยู่แล้วถ้าเราเป็นตัวละครได้100%เท่ากับเราเป็นบ้า
อืมเอาตัวเองไม่ออก จาก character เนาะ ถ้ามันเป็นอย่างนั้น
ใช่คำว่าเอาตัวเองไม่ออกจากคาแรกเตอร์อะจริงๆมันต้องมีแบบหลายอย่างนะมันไม่ใช่ว่าสมมติว่าเราไปนั่งอ่านบทแล้วอยู่ดีๆเราเป็นใครตัวละครนั้นเลยแล้วแบบเฮ้ยเราเอามันออกไม่ออกมันไม่ขนาดนั้นนะมันไม่ได้เป็นแบบนั้น กระบวนการผมมันคือแบบมันคือการที่เราเล่นใช่ไหม
อืม
แล้วเรามี จุดเชื่อมระหว่างตัวละครกับตัวเรา เข้าใจปะ จุดเชื่อมมันจะมีจุดเชื่อมมันจะมีจุดเชื่อมที่แบบสมมุติว่าเราเล่นตรงนี้ไปแล้วแล้วเราคิดเรามันคือมันการเชื่อมันคือเชื่อจริงๆอะสมมุติว่าเล่นซีนแบบคุณพ่อเสียอย่างเงี้ย
อืมเข้า
เราไม่ได้มีประสบการณ์ตรงนั้นแต่เราไปนั่ง คิดแล้วว่าตอนนั้นคือพ่อเสีย มันก็คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรทำให้ตัวเองเชื่อไปแล้ว 100% แต่ในมุมหนึ่งเราก็ยังมีความรู้สึกตัวอยู่ว่าเรากำลังเล่นอยู่ แต่เราแค่เชื่อ เชื่อว่ามันเกิดขึ้นจริงๆอะ
อืม
ในเชิงเทคนิคผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะแต่แบบ อืม ทุกอย่างของการแสดงมันเริ่มจากการเชื่อ เป็นไงตอบโคตรวิชาการ <chuckles>
มันตัวเรามันตัวมัมอยู่แล้ว
เออ ไม่หรอกครับ บทที่ผมเคยได้รับมันยังสำหรับผมมันยังไม่ได้ มันยังไม่ได้บอกว่าเราแสดงเก่งขนาดนั้นอะ
อืม
ใช่แต่แบบ ถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าจะครูการแสดงจะมานั่งชมเราว่าแบบเออเราเล่นเก่งนะอะไรอย่างงี้เก่งแล้วนะอะไรเงี้ยแต่สุดท้าย คนดูไม่ได้รู้เพราะสำหรับผมก็ผมก็รู้สึกว่าผมยังไม่ประสบความสำเร็จนะ
อืมเข้าใจเข้าใจ
อืมใช่เปล่าล่ะ
อืม
จริงสำหรับผมแบบ มันมีหลายอย่างมากเลยนะเขาที่เขาบอกที่เขาบอกกันคือแบบ ร้องไห้เก่งก็ไม่ได้แปลว่าแสดงเก่งนะ นักแสดงบางคนที่เล่นเก่งๆบางซีนที่ต้องร้องไห้เขาก็เขาเรียกว่าอะไรเขาก็อาจจะร้องไห้ไม่ได้เหมือนกัน นึกออกไหม
อืม
หรือบางคนที่ร้องไห้ไม่ได้ก็ไม่ได้แปลว่าเขาไม่เก่ง จริงๆนะ ก็เหมือนความถนัดไม่เหมือนกันครับบางคนก็เล่น
แล้ว
ทุกคนเล่น comedy ดีมากจังหวะดีมากบางคนก็ชอบเล่นดราม่า ใช่ ผมพูดยาวมาก
อื
<chuckles>
ม
ขอนิดนึงได้ไหมคะ
นะครับ
แล้วสำหรับน้องจุงคำว่าเก่งของน้องจุงคือแบบไหน
สำหรับเก่งใช่ไหมครับ
ต้องให้ใคร
มันมี คำว่า
บอกต้องให้เป็นเราตัวเราหรือเปล่าที่เป็นคนบอกว่าเก่ง
อืแต่ก่อนผมก็คิดแบบนี้เหมือนกันครับ จริงๆความคำว่าเก่งในแต่ละช่วงผมแบบมันไม่เหมือนกันเลยนะ เขาเรียกว่าอะไรอะ แต่ก่อน แต่ก่อนผมคิดว่า การได้ทำอะไรหลายๆอย่างแบบอย่างเช่น ผมแค่คิดว่าแบบเราต้องทำได้ทุกอย่างดีวะอะไรเงี้ยแบบ เราต้อง เราต้องแสดงดีเราต้องเต้นดีเราต้องร้องดี เราเขาเรียกว่าอะไรอะ แบบ หลายๆอย่างเราต้องทำได้ถ้าเราอยู่ในจุดนี้อะไรเงี้ย แต่พอผ่านมาเรื่อยๆผมแค่รู้สึกว่า คือเราไม่จำเป็นต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำทุกอย่างดีก็ได้ เราทำบางอย่างที่ให้มันดีมากๆไปเลยดีกว่าสำหรับผมนะ แบบแต่สุดท้ายทุกอย่างแบบถ้ามันมีมันก็ดีแหละครับแต่แค่ อืม เขาเรียกว่าอะไรอะ
โฟกัสแค่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ถูกไหม
ใช่เพราะว่าสมมุติว่าถ้าเราแยกกระจายไปมากๆคนจะไม่สามารถโฟกัสเราได้ จริงๆนะ ผมรู้สึกว่า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมเจอมาจากกับตัวนะผมว่า คนบอกว่าผมร้องเพลงได้ใช่ไหม แต่สุดท้ายก็ ผมก็เขาก็สุดท้ายก็แค่ร้องเพลงได้ เขาบอกว่าคนบอกว่าผมเต้นได้สุดท้ายผมก็แค่เต้นได้ แต่มันไม่ได้มีใครมานั่งแบบ เฮ้ยโหเต้นดีจังเลยเต้นว้าวจังเลยหรือว่าในวันที่เราร้องเพลงดีๆคนก็แค่ชมในวันนั้นที่เราร้องเพลงดีแต่มันไม่ได้แบบชมแต่แบบมันไม่ได้แบบ แต่ไม่ได้รู้ว่าเราร้องเพลงดีอะเข้าใจไหม มันจะแค่เป็นแค่วันๆนั้นที่คนเฮ้ยจุงร้องเพลงได้เลยเหรออะไรเงี้ยเข้าใจไหมครับ
โอเค เหมือนเขาไม่ได้รู้ว่าเราทำสิ่งนี้ได้ในระดับที่มันมากกว่าที่เขาเห็นถูกไหม
อืม
เหมือนเขาก็แค่ได้รับรู้ว่า โอเคเราเก่งนะ แต่ก็แค่
มัน
หรือเปล่า
ชมัน มัน